หลังจากนี้เนี่ย จะได้ไปเห็นงานพี่เมื่อไหร่กว่าจะใช้เวลาจะ exhibition หน้า
หมายถึงถ้าเกิดเป็นโชว์หน้าใช่ป่ะ
อืม
โชว์หน้าเราก็ว่าก็คงอีกสักระยะหนึ่งอ่ะเราก็ไม่รู้เมื่อไหร่กันแต่คิดว่า ไม่รู้ว่าจะเหมือนครั้งนี้เปล่าครั้งนี้สามปีครั้งหน้าอาจจะสามปีหรือเปล่าอะไรเงี้ยหรืออาจจะนานกว่านั้นเพราะบางทีเราไม่ไม่ ไม่รู้ว่าต้องทำอะไรบ้างไงบางทีเราก็ต้องไปทำงานอย่างอื่นที่มันแบบเออต้องหาตังค์อ่ะ บางทีงานตรงนี้มันมันไม่ได้แบบว่า แบบว่าทำให้เราอยู่ได้จริงๆนะอะไรเงี้ยมันเราก็ต้องทำอย่างอื่นด้วย เราก็ต้องไปรับจ็อบวาดรูปเขียนรูปอะไรของเราอะไรเงี้ยแต่ก็ยังทำงานที่มันเป็นสไตล์การทำงานกับวาดรูปอยู่แล้วแหละแต่อาจจะวาดรูปแบบอื่นให้เพื่อนให้ใครเขาจ้างบ้างอะไรเงี้ยมันก็อาจจะดึงเวลาเราอย่างอื่นไปบ้างอะไรเงี้ย แต่เราคิดว่าน่าจะมาสักสองสามปีแหละมั้งถ้าเป็นแสดงหน้าเราก็อยากให้มันไม่เกินเนี้ยเพราะเกินนี้มันอาจจะนานไปแต่ก็ ก็ไม่ได้ไปกะอะไรมันอ่ะเพียงแต่ว่าตอนนี้คิดอยู่ว่าเราจะต้องหาแรงบันดาลใจอะไรใหม่ๆยังไงแค่นั้นเอง
จะเปลี่ยนแนวทางนะเปลี่ยน character ของตัว ตัว
คิดว่าคงไม่เปลี่ยนนะเพราะว่า เราก็เราว่ามันเราก็ยังชอบไอ้หน้านี้อยู่แล้วก็มันก็ยัง ยังมีอะไรกับมันอยู่อ่ะยังรู้สึกยังยังมีไอเดียกับมันยังไม่จบอ่ะเพียงแต่ว่าเรื่องที่เราจะประเด็นที่เราจะพูดถึงหรือว่า สิ่งเราจะรู้สึกอะไรกับมันเนี้ยมันเป็นอะไรตอนนี้เรายังไม่รู้ไงว่าตอนนี้มันเพิ่งยังไม่จบโชว์ด้วยซ้ำแล้วเราก็ยังวนๆอยู่กับเรื่องเดิมๆอยู่อะไรเงี้ย ก็คิดว่าเราจะไปไปหาอะไรทำไปปั่นจักรยานไปอะไรไกลๆอะไรเงี้ยที่ที่อยากชอบที่อยากจะทำอ่ะ ไปปั่นจักรยานไกลๆไปหาวัดเงียบๆอยู่ไปอยู่พระหรืออะไรเงี้ยแบบหาอะไรทำให้มันแบบว่า ไปเบรกอ่ะแล้วก็บางทีบางทีเราอาจจะคิดอะไรใหม่ๆขึ้นมาได้ก็ได้อะไรเงี้ยแรงบันดาลใจใหม่ๆอะไรเงี้ยอยู่กับลูก อ่าเล่นกับลูกทำนู่นทำนี่ <coughs> ก็ไหลๆไปแต่ส่วนในงานตามที่เราไปพ่นตามกำแพงเราก็คง เราก็คงทำเรื่อยๆแหละแต่แล้วแต่สะดวกอะไรเงี้ยถ้าเราว่างเราก็จะออกไปหาที่พ่นของเราตามปกติเงี้ย อ่าแบบหาตึกตรงนู้นตรงนี้ พ่นอะไรเงี้ย
มีมีหาแถวบ้านไหมพี่เผื่อว่าอาจจะแวะไปถ่ายพี่ได้
แถวบ้านมันเต็มหมดแล้วอ่ะ
Ladies laying the curls I can't avoid. The pink dress looks better on the cutting floor. Save a sip for me, it's My night to dream. Do you want me, want me? 'Cause I got a license to drive.
มันแล้วแต่แล้วแต่ feel นะถามว่าพี่พ่นบ้านผมหน่อย พ่นตรงไหนวะอะไรเงี้ย
อ่า
ถ้าพ่นหน้าบ้าน อยู่หน้าบ้านเลยนะติดถนนนะแล้วมีคนเห็นนะโอเคทำให้ได้ไม่เอาตังค์ด้วย
อืม
ทำให้ฟรีเลยแต่อย่ามาบังคับนะว่าให้เราทำอะไรขอทำอย่างที่เราอยากทำนะโอเคเปล่า ทำอย่างที่เราจะพ่นอ่ะเราอยากพ่นอะไรยังไม่ต้องมายุ่งเลยนะไม่ต้องมาออกไอเดียนะให้เราทำอย่างที่เราอยากทำโอเคเปล่านั่นแหละฟรีก็ไม่ได้แบบซีเรียสขนาดนั้นนะแบบว่า ถ้าเกิดอย่างนั้นมันไม่ใช่งานที่เราอยากจะทำแล้วไงคราวนี้มันเริ่มมีทุนมันมี commercial แล้วด้วย
อ่า
นายอยากได้มอเตอร์ไซค์นะนายเราไม่ได้พ่นอย่างที่เราอยากจะพ่นอ่ะ
อ่าใช่
มันคราวนี้มันไม่ใช่แล้วไงอะไรอย่างเงี้ยมันบางคนมันไม่เข้าใจไงเราก็เจอบ่อยแหละ
อืม
มาขอเบอร์มาอะไรตลอดแหละมาน้องพี่ขอเบอร์หน่อย มาถึงบอกไปพ่นบ้านพี่เลยมีตึกไปพ่นเสร็จจะให้เราพ่นเป็นแบบกำลังซ่อมรถคนกำลังซ่อมรถมาพี่ไม่ใช่แล้วเงี้ยนี่ผมไม่ทำแล้วนะ ถ้าผมจะพ่นให้พี่ฟรีๆผมต้องพ่นอะไรที่ผมอยากจะพ่นอะไรเงี้ยแต่ถ้าพี่มาบังคับอย่างเงี้ย ในสิ่งที่พี่อยากได้เนี่ยนั่นคือพี่ต้องว่าจ้างนะ
อืม
ซึ่งมันไม่ได้เรื่องเงินไม่ได้ประเด็นหรอกแต่มันมันคือมันสิ่งที่ควรจะเป็นไง
อ่า
ใช่ป่ะ แต่ถามว่าถ้ามันอยู่ในห้องนอนอย่างเงี้ยคนละใครเห็นนะก็นายเห็นคนเดียวอะอะไรเงี้ยมันก็แบบมันก็ไม่ไม่คือจุดประสงค์เราก็อยากจะทำแล้วให้คนอื่นเห็นถ้าเกิดเราได้ได้ทำเขาให้พี่และคนอื่นมันเห็นกันเยอะๆชาวบ้านเห็นคนทั่วไปเห็นเราเราได้โชว์งานเต็มที่อย่างเงี้ยเราก็พร้อมที่จะทำให้
อืม
อ่าถ้าสเปซมันโอเคนะอะไรเงี้ย
อืม
ไม่ใช่ไปถึงพี่พ่นหน่อยแค่นี้ แล้วแบบทำอะไรวะอะไรเงี้ยมันก็มันก็หลายอย่างนะอ่าอย่างที่บอก ประมาณนี้แหละฟรีได้นะ
I don't know what you want anymore. I don't know.
Graffiti บ้านเราเนี่ยพี่คิดว่าณปัจจุบันนี้มันแพร่หลายหรือยังแล้วพี่อยากให้มันเป็นยังไงในในอนาคต
อืม ถามว่าแพร่หลายหรือยังเราว่าตอนนี้เยอะขึ้นนะเราว่าคนทำ คนทำมาเยอะขึ้นแล้วก็มีอีเวนต์มีกิจกรรมมีนัดไปพ่น meeting พ่นกันอะไรเงี้ยมีตลอดมีเรื่อยๆอะไรเงี้ยเราว่าเออมันก็มันก็เคลื่อนไหวนะมีอุปกรณ์ที่ดีมีสีสเปรย์มาขายมีหัวสเปรย์ที่ดีมี marker มีของเล่นเยอะแยะ ซึ่งเมื่อก่อนมันก็มีน้อยไม่มีด้วยซ้ำอะไรเงี้ยหัวสเปรย์ต้องไปหา เอาหัวน้ำหอมอะไรมาทดลองอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้มันมีหมดเลยอะไรเงี้ยเราว่าเออมันพร้อมทุกอย่างละใครอยากทำไป search หาข้อมูล มีทั้งนั้นอะไรเงี้ยเราว่าเออมันก็มันก็มันก็ดีขึ้น แต่ถามว่าถ้าอยากให้มันเป็นอะไรในอนาคตเราก็อันนี้มันก็พูดยากนะ เพราะแต่ละคนมันคิดไม่เหมือนกันไงเราก็ไม่อยากจะไปบอกให้นายทำนี้นี้นี้อะไรเงี้ยคืออยากทำอะไรก็ทำไปแต่แบบว่า แต่อยากที่เห็นจริงๆเราอยากให้มันแบบว่าให้งาน งานที่มันเกิดมาจากมือของคนไทยเนี่ย สไตล์ของ Graffiti ไทยเนี่ยมันบอกอะไรบางอย่างที่มี มีอัตลักษณ์หรือมีอะไรที่ความเป็นเราอยู่ในนั้นด้วยไงไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่อยากให้มันมีอะไรพวกนี้อยู่ในนั้นเพราะว่าเราว่าไอ้สิ่งนี้มันมันมันจะทำให้แบบเออมันมาจากเราจริงๆอ่ะมันมาจากคนไทยมันมาจาก สภาพแวดล้อมที่เราอยู่อาศัยจากบริบททุกอย่างมันมาจากเราจริงมันจะฟ้องอยู่ในงานแล้วว่ามันมันจะทำให้แบบ คนข้างนอกที่มองมาที่เราอ่ะจาก Graffiti ต่างประเทศคนที่ทำงาน Graffiti จากจากจากคนข้างนอกเขามองมาเขาจะได้เห็นเออ ไอ้ประเทศไทยมันมีความเป็นอะไรบางอย่างของมันนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยเราว่าตรงเนี้ยแหละมันมันน่าจะดี ไม่ใช่แบบโอ้ดูไงก็ ดูไงก็ยังก็เหมือนประเทศไทยเลยอะไรเงี้ยเอออย่างเงี้ยเราว่ามันก็ไม่มันก็จะไม่ไม่ไม่มีอะไรพัฒนาไง
It won't be long till we all go back to our old homes in our bigger city.
ก็แบบ แล้ว โทษที
ไม่เป็นไร
จะโทรกลับค่ะ
หายแล้ว
อะไรนะ ฮะเข้าคอร์ส
อืม
เออเดี๋ยวค่อยคุยแค่นี้